สวัสดีครับมาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับวันนี้ก็ จะมาถ่ายทำให้ดูนะครับว่าบรรยากาศ การขายน้ำอ้อยคั้นสดของสวนหนุ่มเมืองพรหมนี่ขายอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะขายอยู่ตรง ตรงนี้นะครับหน้า ปั๊มพีที นะครับหน้าปั๊มพีทีสาขาอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นธกสนะครับธนาคารธกสนะครับ ผมจะจอดอยู่ ถนนเส้นสองหนึ่งสี่นะครับสองหนึ่งสี่ที่มาจากเกษตรวิสัยมุ่งหน้าเข้าไป จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มาดูนะครับ ดูบรรยากาศนะครับจากที่ผม ได้ทำการ ต่ออินเวอร์เตอร์นะครับจากตัวแบตเตอรี่รถแล้วก็สตาร์ทรถนะครับ นี่แล้วก็ผมจะมาเปิดไฟนะครับเปิดเพื่อใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีไฟโชว์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช้มานานแล้วจน อ่ายี่ห้อหลุดหายไปนะครับ นี่นะครับโอเคครับมาดูด้านหน้ากันเลย ก็จะพ่วงนะครับ พ่วงเป็นสายไฟมา พ่วงมาเป็นสายไฟมา ต่อเป็นปลั๊กสามตานะครับนี่ ต่อเป็นปลั๊กสามตาตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นปลั๊กสามตาตัวนี้นะครับ อ่านี่ก็ ใช้ถุงครอบนะครับกันน้ำเข้านะครับผม เราจะต่อเข้าเครื่องนะครับ นี่นะนี่นะครับก็ จะมาทำการทดลองนะครับลองเครื่องก่อน ตัวนี้เข้า อ่านี่นะครับทดลองเครื่องเดินหน้าโอเค ถอยหลังโอเคครับผมนี่นะครับมีไฟโชว์ นะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ของสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับเป็นสายพันธุ์ เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดนะครับหรือว่าพิจิตรหนึ่งสองเจ็ดนะครับ เอาละครับ เราจะมาทดลองนะครับ ก่อนที่เราจะ รีดนะครับก่อนที่เราจะคั้นน้ำเราต้องทำการล้างเครื่องก่อนนะครับ เราต้องทำการล้างเครื่องด้วยอ้อยก่อนนะครับ เราล้างเครื่องด้วยน้ำ น้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาล้างเครื่องด้วย อ่าอ้อยนะครับ จะมาล้างเครื่องด้วยอ้อยนะครับเอาน้ำอ้อยล้างนะครับเพื่อ สิ่งสกปรกด้านในนะครับหรือว่า อ่าล้างเอาน้ำอ้อยล้างน้ำเปล่าออกนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้การเก็บนะครับการเก็บน้ำอ้อยเนี่ยจะเก็บนี่ครับมาดูกันนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับพิจิตรหนึ่งสองเจ็ดนี่ก็คือ อายุเขา อยู่ที่สวนผมได้หนึ่งปีเต็มพอดีนะครับ ก็เลย ทำการตัดแล้วก็ มาลองคั้นดูนะครับ นี่นะครับ เราต้องล้างล้างนะครับล้างล้างลูกกลิ้งก่อนนะครับ ทำการล้างลูกกลิ้งแล้วก็ล้างถาด ถาดที่รองรับนะครับที่รองรับน้ำอ้อยแล้วก็ ทำการล้าง เหยือกนะครับ ล้างเหยือกล้างถังนะครับด้วยน้ำอ้อยก่อนนะครับ นี่นะครับเราต้องล้าง ล้างหลายๆรอบหน่อยนะครับเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับบางทีผมล้างทีเป็นลิตรนะครับ เพื่อที่เพื่อความสะอาดเราต้องมาก่อนโอเคนี่นะครับ โอ้ลมเย็นนะครับ ร้อยเอ็ดบ้านเรากำลังมีลมมีเย็นนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาล้างทำการล้างตัวนี้นะครับ ครับเราล้างถาด ถาดรอง ถาดรองน้ำอ้อยเสร็จเราก็ต้องมาล้างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราต้องล้างออกครับ ล้างเอาพวกน้ำพวก สิ่งสกปรกออกนะครับนี่นะครับ ล้างเสร็จเราก็ต้องมาล้างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาทำล้างผ้านะครับล้างผ้าล้างถังนะครับแล้วก็ต้องเขย่านะครับ เขย่านะครับแล้วก็ ทิ้งนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการรีดเลยนะครับนี่นะครับ ผมจะผ่านะครับ ผ่าทุก ทุกท่อนนะครับ ทุกท่อนทุกลำนะครับนี่ ของเขาก็จะสวยนะครับลำเขาจะเป็น คล้ายๆกับ ต้องบอกว่าลำเขาคล้ายๆกับ สุพรรณบุรีนะครับต้องใช้ใช้สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ แต่ว่า อ่า เขาจะมีความนิ่มนะครับ อ่าชาน้อยเขาจะมีความนิ่ม มีความนิ่มมีความ ความนิ่มเหมือนสีสำโรงนะครับ ความนิ่มของเขาจะเหมือนสีสำโรงหนึ่งนะครับ การตัดการผ่าการอะไรจะมีนิ่มมากนะครับ แล้วก็สีน้ำเขาจะ ออกสีเขียวนะครับ สีเขียวอมเหลืองนะครับสีสวยนะครับความหวานเขาจะ จะหวานน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวจะผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าความหวานเขาเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูตอน อ่า ทำเสร็จอีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมจะผ่านะครับผ่าทุกอัน นะครับ การผ่าของผมก็คือ เราจะดูนะครับว่าลำไหนมันแตกมันไม่สวยนะครับมันเน่าไหม นะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะครับว่า อ่าลำที่มาสวยๆเนี่ยข้างในมันจะเน่าไส้แดงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการรีดสองรอบนะครับ ทำไมถึงรีดสองรอบนะครับเพราะว่าหนึ่ง เพราะว่ารอบแรกเนี่ย อ่ามันยังรีด มันยังรีดไม่แห้งนะครับยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาสองรอบเนี่ย เราจะเข็นเอาอ่าความเขียว นะครับ ความเขียวจากคลอโรฟิลจากเปลือกของเขาเนี่ยออกมานะครับผม นี่นะครับ รีดเสร็จเราก็จะทำการ กรองนะครับผมจะกรองอยู่สามชั้นนะครับ ใช้ผ้า อ่าเป็นถุงกาแฟนะครับเป็นถุงอ่า กาแฟสองชั้นแล้วก็เป็นในตัวกรองตัวนี้หนึ่งชั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับออกมาดูนะครับ นี่นะครับ สีสัน สวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับ ที่สวนของเรานะครับจะไม่มีการผสมน้ำตาลไม่มีการผสมน้ำนะครับ ไม่มีการผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับผสมแต่ใจนะครับใส่แต่ใจเข้าไป นะครับ พอเรารีดเสร็จนะครับเรามาผ่านการกรองนะครับ กรองด้วยผ้าขาวสองชั้นนะครับแล้วก็ อ่าเป็นตะแกรง ตะแกรงสแตนเลสนะครับอีกสองชั้นนะครับ นี่นะครับ สีสันนะครับดูนะครับ นี่ ขวดนี้สี่ร้อยซีซีนะครับ ครับ ขวดละยี่สิบบาทนะครับ แล้วขวดนี้ขวดเล็กนะครับ ไซส์เล็กเราใช้เป็นแบบขวดเล็กสองร้อยซีซีแบบขุ่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอเคนี่นะครับ นี่นะครับตั้งโชว์นะครับ โชว์ดูนะครับว่าสีสันเขาจะเป็นยังไงนะครับ เราจะใส่แก้วนะครับ ใส่แก้วเล็กนี่นะครับแก้วเล็ก แก้วเล็กเราจะเอาไว้ อ่าไว้ ให้ชิมไว้โชว์นะครับ แล้วก็ผมจะมาเช็คความหวานนะครับ มาตรวจความหวานดูว่า ความหวานเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ ความหวานนะครับ ของอ้อยสายพันธุ์ เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดหรือว่าพิจิตรหนึ่งสองเจ็ดนะครับ อายุหนึ่งปีนะครับ ความหวานอยู่ที่สิบหก อ่าบิตนะครับสิบหกบิตนะครับ โอ้โหนะครับความหวานก็ถือว่า ตัวนี้เขาจะหวานน้อยนะครับ จะหวานน้อย นะครับ หนึ่งปีนะครับอ้อยหนึ่งปีอ้อยอายุหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ ดูสีสันนะครับ อ่าออกไปทางเขียวอมเหลืองนะครับออกไปทางด้านเขียวอมเหลืองนะครับเดี๋ยวลองชิม โอเคครับ หอมกลิ่นกลิ่นความหอมนี่เป็นกลิ่นอ้อยนะครับ เป็นหอมอ้อยนะครับอ้อย แล้วก็ความหวานอยู่ที่ สิบหกนี่โอเคครับถือว่าโอเคผ่านเลยนะครับถ้าเราใส่น้ำแข็ง ก็จะมีความหวานจะน้อยลงนะครับถ้าเรารับประทานแบบนี้เลย ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับแค่เย็นอย่างเดียว ถือว่าโอเคถือว่าผ่านสำหรับสายรักสุขภาพนะครับ หวานนิ่มๆนะครับหวานไม่โดนะครับถือว่าโอเคนะครับผ่านดูครับสีสวย สีสันสวยนะครับ ผมจะบอกนะครับคุณประโยชน์ของเขาคือการปลูกนี่คือปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายแต่กอดี นะครับสีสวยเหมือนสีสำโรงหนึ่งนะครับ ลำตรงสวยนะครับ วิธีการขูดก็ขูดไม่ยากเหมือนสีสำโรงนะครับ ความหวานเท่ากันกับสีสำโรงความหอมเหมือนกัน นะครับ สีสวยหอมหวานเหมือนกันกับสีสำโรงนะครับข้อดีคือขูด อ่าขูดดีขูดง่ายนะครับขูดง่ายทำความสะอาดง่าย ไม่ขูดยาก ไม่เป็นป้องอ้อยเหมือน ไม่เป็นป้องข้าวต้มมัดเหมือนสีสำโรงนะครับ อ่าสายพันธุ์นี้ก็คือ อ่าพิจิตรหนึ่งสองเจ็ดหรือว่า เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นะครับ ของสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับผมคุณประโยชน์ก็คือโอเคดีครับ ตอบโจทย์ดีลำใหญ่น้ำเยอะ หอมหวานโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมเป็นเกษตรอ่า Young Smart Farmer ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ